กอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ยังครับผม
ได้แล้ว
จริงเปล่า
เจน
สบายเลยป่ะ
ไปเลย
หรือท่องให้ฟังได้ไหมล่ะได้ไหมสบายเลยไหมเจ๋วเลยป่ะ
ตา ไป แจ๋ว
โอเคโอเค อันนี้อ่านนี่ป้าป้าอ่านหนึ่งสองสาม
สามตัวเอ๋ยตัวไต
กอเอ๋ย
ตัวไตอยู่ไปแล้ว ตัวหัวตัวเบี้ยวตัวเจ้าหน้าตัววนดินกันตัวเดินเรื่องหัวตัวใจด้าตัวด้านใจยีตัวดินดียันตัวด้านวิ่งหนีตัวโตย่ำปีตัวเดินพูดกันตัวหญิงโลบ้าดาดวงบันดาดหุ่นหันตัวจานเดินยงโดหน้าสาวหัวเจ้าเดินลมตัวเนนไม่มองตัวเด่นไปที่มันเราเท้าวันตุ้งตัวถุงแม่ร้อนน้าหาวัดวนตัวตุ้งเราเยี่ยมตัวหนูว่าไปตัวใบไม้จับบอกตัวปลาดาวตัวบึ้งทำยันตัวปลาจงชาติตัวปลาวามจันตัวปลานัดอาจันตัวดำเบาจันไปตัวมาตึงตัดตัวยัดเที่ยวใหญ่ตัวเรือว่ายไปตัวยินใจยาวตัวแหวนยงเมีย ตาด่วนไป
สอสลาเงียบเหงา
ตัวตาเรียบเหงา
สอนสี
พอฤาษีหนวดยาว
ตัวตีหนวดยาว
พอเสือดาวดอง
เสือดาวนอง
หอหีบไข่ข้าว
ไก่ป้า
ตอจุฬาล่อหลอม
ยาตาหยองก็อ่านนมนม
ออ่าง
ฮอฮูก
ตาโวตาโต
โอเคร้องไห้ทำไมอะลูกเฮ้ยจะร้องทำไมล่ะฮึก็ให้ท่องมันจะได้เก่งๆไงรู้ไหมรู้ไหมครับผม
อยู่ตับ
อืมโอเคไหม ให้ให้อ่านหนังสือที่ไรร้องไห้ทุกทีเลยเออแล้วมันจะเก่งได้ไงพี่บุรมก็เหมือนกันท่องไว้ไม่ได้เลยรู้ไหม
ดู
ต้องท่องให้ได้โอเคไหมครับผม
มาเดตับ